นี่ครับเพื่อนๆทุกคน สตาร์ทเครื่องปุ๊บดังอีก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 นะครับ ไปหาช่างนะครับ ช่างบอก คอมแอร์นะครับ หน้าคลัตช์คอมแอร์เสียนะครับ บางช่างก็บอกว่าลูกปืนหน้าคอมแอร์ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในครับ ลูกปืนหน้าคอมแอร์เสียครับ บางคนก็บอกช่างบางคนก็บอกเนี่ยครับ หน้าคลัตช์ตรงนี้เสีย นี่ผมหาสาเหตุเจอแล้วครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูครับ ว่างพอดีครับวันนี้ ปกติพี่ปกติไม่มีอะไรเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆทุกคน สตาร์ทเครื่อง